กลิ่นคาวเลือดยักษ์ยังคลุ้งอยู่ในลมยามสาย เสียงนกหยุดร้องอีกครั้งเมื่อแรงลมประหลาดพัดวูบผ่านยอดไม้ พระรามยืนเงียบ เบื้องหน้าคือศพทูต ร่างแดงล้มกลิ้งใต้ต้นไทร แต่ก่อนที่ฝุ่นจะตกพื้นเต็มที่ เสียงบางอย่างก็กรีดผ่านอากาศ ศรดอกหนึ่งพุ่งเสียบลงข้างเท้า พระรามเฉียดเพียงนิ้ว พระรามไม่ขยับ แต่ดวงตาเป็นประกาย แล้วเขาก็มองขึ้น บนยอดไม้สูงสุด ชายร่างดำสนิท ยืนกอดอก สะพายศรสามเล่ม ไม่คำราม ไม่สบถ ไม่โวยวาย เขาเพียงจ้อง ตรีบุรุษ น้องเล็กสุดในสามพี่น้องยักษ์แห่งทันทกะ รูปร่างสูงผอมแต่แน่นด้วยกล้าม เส้นเลือดนูนชัด ผิวกายดำคล้ำดังถ่านเพลิง สวมเพียงผ้าคาดลายเปลวไฟ มีกระบี่สั้นสองเล่มเสียบข้างลำตัว ใบหน้าคม ดวงตาเรียบนิ่ง ไม่โกรธ แต่เต็มไปด้วยเจตนาฆ่า ข้าไม่ต้องการเอ่ยถึงพี่ทั้งสอง เสียงของเขาเย็นเฉียบ ราบเรียบ แต่ข้าจะไม่ปล่อยเจ้าออกจากป่านี้ พระรามยกคันศรขึ้น แล้วจงลองดู ทันทีที่คำพูดจบลงตรีบุรุษพุ่งลงจากยอดไม้อย่างเงียบกริบ เขาหายวับกลางอากาศ และโผล่ด้านหลังพระราม พระรามหันตัว แต่กระบี่ของตรีบุรุษเฉือนชายสบงไปแล้ว ไวเกินยักษ์ร่างใหญ่ พระรามดีดตัวถอย ยิงศรไปสามดอกติด แต่ตรีบุรุษหมุนตัวหลบอย่างสบาย แล้วพุ่งมาข้างหน้าอีกครั้ง การเคลื่อนไหวของตรีบุรุษคล้ายเงา กระบี่สั้นสองเล่มแทง ซอย ฟัน ตีจากมุมที่ไม่คาดคิด พระรามหลบอย่างยากลำบาก ใช้คันศรเป็นโล่ปัด แล้วตอบโต้ด้วยศรลม ศรไฟ ศรวารี แต่ก็ยังไม่อาจหยุดเขาได้ ตรีบุรุษกระโจนไปบนลำต้นไม้ โผล่จากเงาในพุ่มไม้ สะบัดกระบี่ใส่ศรให้หลุดกลางอากาศ ศรพระรามระเบิดใส่ต้นไม้ แผดเสียงดัง แต่เขาก็ยังพลาดร่างนั้นไปตลอด พระรามไม่รอช้า เขาถอยห่าง แล้วประทับคันศรอีกครั้ง ร่ายมนต์เรียก ศรเพลิงผนึกพายุ ศรแห่งไฟที่หมุนควบกับสายลมจนเป็นพายุหมุน ตรีบุรุษแสยยิ้ม ไม่หลบ แต่พุ่งสวนเข้าใส่ ตรงกลางพายุ ตูม ระเบิดแสงไฟกลางลานป่า ฝุ่นพุ่งสูงถึงยอดไม้ ฝุ่นควันหมุนตามร่างตรีบุรุษที่ลอยกลางอากาศ พุ่งทะลุเปลวไฟ ร่างไม่บางส่วนแต่ยังพุ่งเข้าแทง พระรามเบี่ยงตัวกระแทกกลับอย่างเฉียดฉิว แล้วใช้มือขวาดึงศรแห่ง จักรสุริยะ พระรามร่ายมนต์ ศรนี้คือแสงแห่งอรุณที่จะลบเงาของเจ้า ศรสุริยะลอยขึ้นกลางอากาศ หมุนช้าๆแล้วพุ่งด้วยความเร็วเหนือเสียง ฝ่ากระบวนท่ากระบี่ของตรีบุรุษ ทะลุหน้าอกตรงจุดหัวใจ เสียงหยุดสนิท ตรีบุรุษยืนนิ่ง เลือดไหลเป็นเส้นแดงบนลำตัว กระบี่ร่วงจากมือ เขาค่อยๆคุกเข่าลง หายใจเฮือก ไม่มีเสียงกรีดร้อง ไม่มีคำสาปแช่ง เพียงคำเดียวหลุดออกจากริมฝีปาก เร็วเกินไป แล้วร่างของตรีบุรุษก็ทรุดลงแนบพื้น ไร้คำสุดท้าย ไร้เสียงตะโกน สมกับเป็นเงาที่ไม่ต้องการให้โลกจดจำ แสงแดดเจาะทะลุใบไม้ตรงจุดที่ศรพุ่ง พระรามยืนอยู่ท่ามกลางเศษใบไม้ที่ร่วงเหมือนฝน เขาประนมมือให้แก่ศพอีกศัตรูหนึ่ง ไม่ใช่เพราะสงสาร แต่เพราะเคารพในความกล้าหาญของศัตรูที่ไม่หลบหนีชะตา มหาศึกแห่งมนุษย์กับยักษาจักเริ่มจากตรงนี้ไปจนโลกและจักรวาลจะพังทลาย